สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง หาหอยครับผม หาหอยเชอรี่ เอาไปไว้ ทำกิน ต้มกิน
ก็เยอะอยู่นะพี่
ตัวใหญ่นี่ แถวนี้ เดินมาพักนึงไม่เจอหอยเลย ต้องไปทางนู้นมั้งก่อน
ฝนตกเด้อ
อยู่นั่นแหละ
วิธีชีวิต <laughs> คนบ้านนา
เฮ้ยหอยจุ๊บมีเยอะนี่วะ
เอาพี่ก็จะเก็บมาสิหอยจุ๊บนะลอยอยู่ เก็บเลยหอยจุ๊บอะ นุ่งไม่ใส่รองเท้าไปได้ไหมพี่ ฮะ
นี่ได้อีก
โอเค เดี๋ยวมันไม่ค่อยเห็นนะพี่
นั่นแหละอยู่นั่นไม่ต้องมา
เออ ไปกลัวจะ หกกระมัมฟอมเขาเมาไป วันพักผ่อนไม่ยอมหลับยอมนอน มาห้าห้อย มันลื่นไหมพี่ เดี๋ยว นู่นลองค่อยๆเดินไปเด้อ
ยังไม่ได้ถอดรองเท้าเดินมาเลย
นู่นถอดรองเท้าเด้อ เพราะว่าขึ้นใส่รองเท้าเด้อก็ทั้งกล้องทั้งนู่นนี่แหละ จมอยู่ในน้ำแน่เลย ที่ชีวิต นี่เขาเรียกที่ไหนนะพี่
กลางดง
อ่างกลางดง โอ้ มีนาละคำว่าอ่างถึงได้มีห้อยอยู่นี่เอง บาดโถ
กินแล้วมันเครื่องขวดลงน้ำ
โอ้ มันก็น่าห้าป่าอยู่เนาะพี่เนี่ย
ทำไมฆ่าสัตว์
ไม่ชอบฆ่าสัตว์โอ้
ฆ่าหอย
แล้วห้อยไม่ใช่ไงพี่
หอยไม่ใช่สัตว์
โอ้
ไม่เรียกว่าสัตว์เขาเรียกหอย
ไม่ใช่เขาเรียกอะไร
หอย
เออ พูดไปเถอะ นี่ก็ต้องมีคนมาหาถึงได้ผักเพิกมันถึงได้ แบบเนี้ย โอ้ยใครเอา ผักกระเชกมาปลูกนะพี่ กินได้เลยอันนี้ผักกระเฉดเนี่ย
เกษตรป่านี่กินไม่ได้ เกษตรน้ำเนี่ยเหรอ
ผักกระเฉดน้ำนี่แหละ หรือว่าเขาเรียกผักกระชูดก็ไม่รู้นะ
นี่ผักอะไร นี่ไง ตัว
โอ้เห็นไหมได้แล้วหนึ่งห้อย
กี่นาทีเราดูที
โอ้ย3 นาที 50พี่
นะ
เนี่ย ต้นใจนี่เป็นผักกระเฉดหรือผักกระชูดต้องใส่ผักกระชูดนะพี่บ้านนู้นเรียกผักกระชูด
ตัว ไอ้อัน อ่างน้องปลาไหลมันหอยเยอะ มันไปแป๊บเดียวได้
ความที่จริงก็ฟางนะดูนะสวยอยู่นะเนี่ย
เต็มเลย ถังแล้ว
โอ้
ถ่ายอะไรถ่ายอะไร ไม่เห็นมีหอยตรงนี้ เมื่อกี้ได้ตรงนี้
ประมาณว่าฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งไหมเนี่ยพี่ เดินตามผู้นำค่ะพี่น้อง ผู้นำพาห้าห้อยจ้า
อยู่ไหนอะ
อะไรอะ
เดิน
เออเห็นไหมตัวใหญ่ด้วย
ตัวครับผม นี่ฮะ
โอ้เห็นไหมเห็นไหมห้อยจ้า
ตัว อ๋อมันอยู่ในรากมันเหรอ มันฝังราก นี่ก็ต้องรื้อเลยสิ อยู่ในนี่ไง
โอ้เห็นไหมตัวใหญ่ด้วย
มันอยู่ในราก ฝังรากผักตบอยู่
ตรงโน้นมันลึกอะพี่ออกไปอีกหน่อยอะ
ลึกอะไร หากิน
มีป่านะน้องหวานะ
เยอะ
โอ้ยลึกจัดก็ไม่ต้องลงไปพี่
ก่อนที่ดักไข่ลง ตอนสมัยนั้นเอาไข่10 เซนมาดัก
แถวเนี้ยเหรอ
ลงว่ายเลยนะ ลงว่าย น้ำเลยนะ จะร้อน มาเดินมาตามมาที่
เดี๋ยวสิพี่
กล้องจะได้ชัด
โอ้ยหนูไม่ได้แกล้งมันพี่เด้อ โอ้ย
ดูหอย
โอ้ยชี
ดูหอยครับพี่น้องโอ้นี่ได้อีกแล้ว
วิตหนูมีแต่งมแห้วนะไม่ได้งมห้อยนะ
เนี่ย แต่ว่าจะเป็น
เห็น
ประมาณนั้น
มาแล้วจ้าห้อยจ้า
เราเขาจะอยู่เป็น
เดี๋ยวอีก2 เดือนจะพาไปดูงมแห้วจ้า
เราเป็นคู่ๆครับผม ได้เยอะอยู่เดี๋ยวผมจะ ทำอีกคลิปหนึ่งครับผม ทำอีกคลิปหนึ่ง ตอน เอาหอยไปไว้สระ หน้าป้อมผม
แถวสุพรรณแล้วโอ้ยชัยยาค้าซะโอ้โหมันกินทั้งแห้วกินทั้งข้าว
มันกินหมดเลยอันนี้
กินหมดเลย ว่านข้าวนี่ตื่นมาเช้านี่ถ้าน้ำท่วมข้าวนี่ให้เตียนเลยข้าวน้อยๆ
อันนี้ก็
เยอะมากห้อยแถวสุพรรณ
แต่อันนี้มันเลี้ยงไม่ยากหรอกเอาหญ้าให้มันกิน หญ้า
นู่ไปทำผักมาเป็นเล็กนู่จะเอาไอ้นั่นมา
ได้กินเลย
เอาผักมาให้
เอาผักอันนั้นแหละ
ผักกาดลุยอะ
เนี่ยผักตำลึง ผักตำลึงมันก็กิน ตำลึงทิ้งลงแบบกิน ชอบ
โอ้ยโอ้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 ตกใจเลย
ผักตำลึง เอาไม่กี่นาทีระวัง ลงนั่นเลยนะมั้ง
ลงเลยใช่ไหม อ๋อเหรอ อืม อ๋อ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะคุย ไม่มีอะไรหรอกก็โทรถามไม่มีอะไรก็จะโทรถามมันกินข้าวกินปลายัง โอ้ยแม่รู้แล้ว ยัง เท่านี้นะลูกเดี๋ยวแม่ก็เสร็จแล้วก็
ตอนนี้นั่นแหละ
หนูลุยไปก็ได้มั้งพี่ หนูก็อยากเกาะติดสถานการณ์เหมือนกันนะพี่ เดี๋ยวให้แห้วน้องสาวงมได้ก็หนูจะถ่ายคลิปงมแห้วมา ว่างมแบบไหนทำยังไง ตอนนี้ดูพี่ดาวงมห้อยไปก่อน เริ่มลูกพี่ไม่ต้องลงไป
หอยยังมีอยู่ในปากตก
รู้ว่ามันเยอะอยู่แล้วแหละไข่มันมีนะ
เรามัน ลงอยู่ตรงนี้ก็
อุ้ยนี่จะเป็นบ้านนู่นนะ ทั้งถึงทั้งแล้วไม่นานเลยเยอะจริงๆห้อยแต่บ้านนู่นไม่ค่อยมีใครกินนะพี่ ไม่ค่อยมีคนกิน โอ้โหพี่ไปได้ไงเนี่ย
ต้องมามันต้อง
นี่
เก็บเอา
เนี่ย บักเอไปเลย
มันก็ลอยขึ้นทีหลัง เราฝามันมาบางทีมันก็ลอยขึ้น
ก้าวเลยเด้อพี่
พอแล้ว7 นาที8 นาทีก็พอแล้วมัน
อ๋อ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 
9 นาทีมันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ข้อแค่ข้อปิดคลิปแค่นี้นะคะ
ทิ้งแล้วน่ะคลิปอ่ะ